2 3 4 5 6แฟนเริ่มก้าวที่7 7 8 9นะครับเดินตรงขึ้นมานะครับแล้วก็เดินตรงขึ้นมาแล้วก็เฉียงนะครับ7 8 9 10 11 12 13 14 15คราวนี้จุดที่จะต้องสังเกตที่สุดก็คือจุดที่ก้าวที่7แค่นั้นเองนอกนั้นไม่มีอะไรก้าวที่7แค่นั้นเองนะครับจุดสังเกตนะครับทั้งหมด15ก้าวจุดที่มีปัญหาที่สุดก็คือก้าวที่7ดูดีๆนะครับก้าวที่7 1 2 3 4 5 6เนี่ยก้าวที่7ตรงเนี้ย คุณพี่แยกพร้อมกับหันซ้ายนะครับแยกพร้อมกับหันซ้าย7แล้วก็ถอยตรงไป2 9 8 9ต่อด้วย arm turn 10 11 12 13 14 15 underarm turn เนี่ยเราเป็นอยู่แล้ว เมื่อกี้ที่เราผ่านมาแล้วไงเพราะฉะนั้นสำคัญคือก้าวที่7เพราะฉะนั้นเรามาเน้นก้าวที่7ร่วมกัน1 2 3 4 5 6แล้วเตรียมก้าวที่7พร้อม เตรียมตัว basic 6 9 1 2 3 4 6นะครับผู้หญิงถอยขวาครับผู้ชายก้าวซ้าย1 2 3 4 5 6หยุดเอาละใครทำก้าวที่7ได้จบ game over แล้วก้าวที่7ทำยังไงนะแยกเท้าขวาพร้อมกับหันซ้ายนี่ผู้หญิงแยกเท้าขวาพร้อมหันซ้ายอีกครั้งหนึ่งเตรียมตัว แยกเท้าขวาพร้อมกับหันซ้าย7คราวนี้8 9นี่ง่ายก็คือถอนนั่นเอง8 9ต่อด้วย underarm turn วิธีการทำ underarm turn ก็คือเดินเฉียงเข้ามา เป็นลักษณะ outside partner เฉียงเข้ามานะครับแล้วก็ underarm turn จบ โอเคเตรียมตัวใหม่อย่าลืมก้าวที่7จับก้าวที่7ได้แล้ว เต้นได้ละพร้อม basic 6 9 1 2 3 4 5หยุด อย่าลืมก้าวที่7ต้องแยกขวาพร้อมกับหันซ้าย7 8 9ต่อไป underarm turn 10 11 12 13 14 15 underarm turn เหมือนเดิม คราวนี้ เป็นสิ่งที่ ภาคภูมิใจมากผู้ชายไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ผู้ชายเดิน basic อย่างเดียวนะครับถ้าผู้ชายไม่ได้เดิน พร้อม เตรียมตัว1 ถึง 6แล้วหยุด1 2 3 4 5หยุด ผู้หญิงอย่าลืมนะแยกขวาพร้อมกับหันซ้ายแล้วก็ถอยไปอีก2ก้าวตรงๆผู้ชายเดินก็ตรงๆนะครับไป7 8 9 เป็นลักษณะผู้หญิงจะหันหน้าหาชายผู้ชายหันหน้าตรงๆนะครับผู้ชายเตรียมถอยขวาผู้หญิงเตรียมก้าวเท้าซ้ายเฉียงเข้ามาเป็นลักษณะ outside เตรียมทำ underarm turn นะครับ10 11 12ผู้ชายเหมือนเดิมถอยตรงๆต่อไป turn 13 14 15กลับตำแหน่งเดิม1 2 3จบในเรื่องของแฟน ครับพร้อม อย่างนี้นะครับตัวแฟนจริงๆอ่ะฟังนะครับมันมีแค่3ก้าว พี่จ๋า ตัวแฟนคำว่าแฟนมันมี3ก้าวคือ7 8 9นี่แหละตัวแฟนจริงๆนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเอามารวมกัน15ก้าวผมเรียกว่าแฟนให้ เนาะ นะครับ ถ้ามีก้าวที่16มันจะกลายเป็นกิ๊กเลยนะครับตอนนี้เอาแค่แฟน เตรียมตัว6ก้าวแรก basic ว่า1 2 3 4 5หยุด ผู้หญิงเตรียมแยกขวาพร้อมกับถอยตรงๆไป2ก้าวผู้ชายเดินตรงครับว่า7 8 9ผู้ชายถอยขวาตรงๆผู้หญิงก้าวซ้ายเป็นลักษณะ outside partner มาเตรียมมาด้านข้างเพื่อที่จะเตรียมมาทำ underarm turn นะครับ10 11 12 underarm turn 13 14 15กลับตำแหน่งเดิม1 2 3คราวนี้เราทำต่อเนื่องเลยนะครับพร้อมเตรียมตัว อย่าไม่มีหยุดนะ พร้อมป่ะ1 2 3 4 5